สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หอเทียนเย่ อีแร้งหิมะบินผ่านภูเขาหลายลูกที่มีต้นไม้ปกคลุมก็ไม่รู้ว่าบินไปนานแค่ไหนในที่สุดจางลั่วเฉินที่ยืนอยู่บนหลังของอีแร้งหิมะก็เห็นทะเลสาบสีเขียวมรกตที่อยู่ริมเมืองอู่บนเขาเทียนหมอ เมืองอู่ของเขาเทียนหมอสร้างได้สวยงามและโอ่อ่ามากใช้หินที่ใหญ่กว่าห้าเมตรตั้งขึ้นมาเป็นกำแพง บนกำแพงก็มีค่ายกลและหอธนู หากว่าสัตว์ป่าในเขาเทียนหมอเข้ามาโจมตีแค่กระตุ้นค่ายกลขนาดใหญ่ขึ้นมาก็สามารถปกป้องเมืองอู่บนเขาเทียนหมอให้ปลอดภัยได้ เข้าไปในเมืองอู่จะเห็นจอมยุทธที่ใส่ชุดแตกต่างกันไปพวกเขาล้วนมาจากประเทศหลายๆประเทศ ตั้งแต่เหนือสุดมาถึงเขาเทียนหมอและเอาของที่ได้มามาขายที่เมืองอู่บนเขาเทียนหมอเพื่อแลกกับของฝึกฝนเผ่าอมนุษย์หมาป่าอายุประมาณสามสิบปีคนหนึ่งทั่วทั้งร่างเต็มไปด้วยขนแบกขวานขนาดใหญ่เอาไว้ขี่ราชสีห์ขนเงินสัตว์ป่าขั้นที่สองตัวหนึ่งอยู่ แล้วเดินอยู่บนถนนที่กว้างขวางด้านหลังของเผ่าอมนุษย์หมาป่าคนนั้นมีผู้ติดตามขั้นอเวจีอยู่สิบกว่าคนในแววตาฉายความกลัวเกรงและเดินตามไปอย่างนอบน้อม หญิงสาวที่เป็นฝาแฝดหน้าตาเหมือนกันทุกอย่างแบกกระบี่เอาไว้พวกนางใส่ชุดคลุมของจวนหวินไถจงแขนเสื้อมีดอกไปหวินปักอยู่เดินเข้าไปในเมือง พวกนางจูงสัตว์ป่าที่มีสีสันหลากหลายสองตัวดูเหมือนว่าพวกนางจะเป็นลูกศิษย์สายในของจวนหวินไถจงทำให้ได้รับความสนใจจากคนรอบด้านทุกคนล้วนให้ความเคารพกับลูกศิษย์ของจวนหวินไถจงมากแล้วแหวกทางให้กับพวกนาง ถนนทั้งสองฝั่งมีแผงขายของมากมายเจ้าของแผงแต่ละเจ้าก็กำลังตะโกนแนะนำของตัวเอง ยาหลิงที่ขุดมาได้จากยอดเขาตนเยี่ย แค่ต้นละห้าร้อยเหรียญเงินเท่านั้นกระบี่เทียนฉานอาวุธพิเศษระดับสี่ในกระบี่มีอักษรสิบห้าตัวราคา สามหมื่นห้าพัน เหรียญเงินเชิญเข้ามาดูได้ต่อให้ตัวเองไม่ใช้ก็ยังไปฝากแฟนสาวได้ ผู้ชายรูปร่างผอมที่มีอายุประมาณห้าสิบปีถือกระบี่นั้นไว้ในมือจ้องไปที่จางลั่วเฉินด้วยท่าทีมีความหวัง จางลั่วเฉินยิ้มและส่ายหน้าเขาจูงอีแร้งหิมะและพาจือซีกับเซียวเฮยไปยังสนามประลองเมืองอู่ ผู้ชายรูปร่างผอมคนนั้นถอนหายใจอย่างผิดหวังแล้วตะโกนขายของต่อไปศิษย์พี่ใหญ่ น้องเก้า ด้านหลังของจางลั่วเฉินมีสองเสียงดังขึ้นจางลั่วเฉินหมุนไปดูข้างหลังก็เห็นหลิวเซิ่งเฟิงกับจางเซ่าชูพุ่งเข้ามาข้างหน้าพวกเขาก็มาที่เมืองอู่ของเขาเทียนหมอ เห็นว่าเป็นจางลั่วเฉินจริงๆหลิวเซิ่งเฟิงกับจางเซ่าชูก็แสดงสีหน้ายินดีออกมาและก้าวเท้าให้เร็วขึ้นอีก ศิษย์พี่ใหญ่ท่านไม่ใช่ว่าปิดตัวฝึกฝนเพื่อเลื่อนขั้นอยู่เหรอทำไมถึงได้มาที่เมืองอู่ของเขาเทียนหมอได้หากไม่ใช่ว่าเห็นศิษย์พี่หญิงจือเองก็มากับท่านด้วยข้าอย่าคิดว่าตัวเองตาลายหลิวเซิ่งเฟิงยิ้มแล้วกล่าวออกมา การฝึกฝนของหลิวเซิ่งเฟิงก้าวหน้าขึ้นมาก ตอนนี้ไปถึงขั้นลึกลับระดับปลายแล้ว การฝึกฝนของจางเซ่าชูเองก็ไปถึงขั้นลึกลับระดับสูงปลายแล้วเขายิ้มแล้วกล่าวว่า ข้าว่าแล้วต้องเป็นน้องเก้าข้าจะมองผิดไปได้ยังไงกัน จางโล่เฉินยิ้มแล้วกล่าวว่า ทำไมพวกเจ้าทั้งสองคนถึงได้มาที่เมืองอู่ของเขาเทียนหมอล่ะ หลิวเซิ่งเฟิงกล่าวว่า ข้าองค์ชายสี่มาซื้อยาที่เมืองอู่ของเขาเทียนหมอน่ะแล้วก็จะไปหาท่านพ่อซะหน่อยศิษย์พี่ใหญ่ขอบคุณมากที่ท่านช่วยชีวิตท่านพ่อของข้าไว้ท่านพ่อกล่าวชมท่านไม่หยุดเลยแล้วให้ข้าเอาท่านเป็นแบบอย่าง พ่อของหลิวเซิ่งเฟิงก็คือประมุขของธนาคารเมืองอู่ของประเทศหวินอู่หลิวฉวนเสิน จางโล่เฉินกล่าวว่า ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ท่าทางของหลิวเซิ่งเฟิงเปลี่ยนไปแล้วกล่าวถามว่า ศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่หญิงจื่อพวกท่านจะไปสนามประลองเมืองอู่เหรอ จางโล่เฉินกล่าวว่า ศิษย์น้องจื่อจะไปสนามประลองเมืองอู่ไปชิงรายชื่อในขั้นลึกลับข้าก็แค่เดินไปเพื่อนางบางทีอาจจะไปซื้อของฝึกฝนอะไรกลับมา จางเซาชูแสดงสีหน้าผิดหวังออกมาแล้วกล่าวว่า น้องเก้าจากความสามารถของเจ้าหากว่าจะไปชิงอันดับในขั้นลึกลับจะต้องสามารถเข้าไปเป็นสองร้อยคนแรกได้แน่นอนเจ้าไม่ไปมันก็น่าเสียดายเกินไปแล้ว จากความสามารถของศิษย์พี่ใหญ่ต่อให้ชิงสิบอันดับแรกของจำนวนในรายชื่อขั้นลึกลับก็ง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือหลิวเซิ่งเฟิงยิ้มแล้วกล่าวขึ้นมา แน่นอนว่าหลิวเซิ่งเฟิงไม่ได้เชื่อว่าจางโอเฉินจะสามารถไปสิบอันดับแรกของขั้นลึกลับได้ แค่อยากจะเอาใจจางโอเฉินเท่านั้น ตอนนี้จางโอเฉินคืออันดับหนึ่งของตำหนักตะวันตกขอแค่หลิวเซิ่งเฟิงเกาะขาของจางโอเฉินเอาไว้ให้แน่นวันหลังในตำหนักตะวันตกเขาก็จะอยู่ได้อย่างสบาย หลิวเซิ่งเฟิงกล่าวต่อว่าในเมื่อศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่หญิงจื่อมาที่เมืองอู่ของเขาเทียนหมอแล้วก็ต้องไปกินข้าวที่หอเทียนเย่สักมื้อวันนี้ข้าเลี้ยงเอง จางเซาชูเผยและยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่า อาหารของหอเทียนเย่แพงจนน่าตกใจได้ยินว่าไปกินมื้อหนึ่งถึงกับทำให้จอมยุทธขั้นลึกลับระดับต้นคนหนึ่งถึงกับหมดเนื้อหมดตัวคุณชายหลิวดูแล้ววันนี้ท่านคงกระอักเลือดแน่ เลี้ยงข้าวศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่หญิงจื่อ ต่อให้ต้องจ่ายเงินมากกว่านี้ก็คุ้มค่าหลิวเซิ่งเฟิงยิ้มแล้วกล่าวออกมา สำหรับจอมยุทธแล้วเขาแค่ใช้เสวียตันก็สามารถทำให้ร่างกายมีพลังงานได้มันจำเป็นต้องกินข้าวธรรมดาทั่วไป หอเทียนเย่อาหารที่ขายกลับไม่ธรรมดา อาหารทุกอย่างราคาสูงมากมีประโยชน์กับจอมยุทธก็มาก ซึ่งไม่สามารถหากินได้จากที่อื่นสภาพแวดล้อมของหอเทียนเย่ชั้นหนึ่งก็มีทั้งสวนที่ลื่นลมมีทั้งตำหนักที่หรูหราและยังมีตึกสูงจอมยุทธหลายคนเพื่อให้ได้ลองลิ้มรสอาหารกับยอมเสียเงินกว่า หนึ่งพัน เหรียญทองเพื่อให้ได้กินอาหารที่รสเลิศของหอเทียนเย่และดื่มเหล้าสักกา เหมือนที่จางเซาชูกล่าวมากินข้าวที่หอเทียนเย่สามารถทำให้จอมยุทธคนหนึ่งหมดตัวได้ดังนั้นจอมยุทธที่สามารถมากินที่หอเทียนเย่ได้นั้นล้วนแต่เป็นจอมยุทธที่แข็งแกร่งหรือเป็นลูกหลานอัจฉริยะของกำลังอำนาจใหญ่ หอเทียนเย่ไม่เพียงแต่จะเป็นหอสุราเท่านั้นยังเป็นหนึ่งในอำนาจขั้นที่หกในยี่สิบหกอำนาจของเขาเทียนหมอด้วยประมุขของหอเทียนเย่เป็นคนที่เจ้าเล่ห์มากเขาเรียกจอมยุทธที่แข็งแกร่งมามากมายในนั้นยังมีจอมยุทธขั้นสวรรค์ที่ยอมมาช่วยเขาทำงานด้วย หลิวเซิ่งเฟิงแนะนำหอเทียนเย่ให้กับจางเฉินฟังไปพลางและก็พาจางเฉินมาถึงหอเทียนเย่ ก็แค่หอสุรากลับสามารถเป็นอำนาจขั้นที่หกได้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆไม่รู้ว่าประมุขของหอเทียนเย่คนนั้นจริงๆแล้วเป็นใครกันแน่ ในใจของจางเฉินคิดขึ้นมา สามารถเป็นอำนาจระดับที่หกได้ในโลกการต่อสู้หมายความว่าหอเทียนเย่จะต้องสามารถสู้ได้สูสีกับประเทศระดับต่ำอย่างประเทศวินอู่จะต้องเป็นอำนาจที่ร้ายกาจมากแน่ๆเสี่ยวเอ้อ ที่ตึกจิ้นเทียนยังมีที่ว่างอยู่ไหมหลิวเซิ่งเฟิงถาม เสี่ยวเอ้อของหอเทียนเย่มองมาที่หลิวเซิ่งเฟิง เห็นเขาสวมชุดศิษย์ของสำนักต่อสู้เมืองอู่ก็ยิ้มแล้วกล่าวว่า ยังมีอีกโต๊ะแต่ว่าต้องไปกินข้าวที่ตึกจิ้นเทียน แล้วจ่ายค่าธรรมเนียมมา สี่พัน เหรียญเงินก่อน เข้าใจแล้ว เห็นได้ชัดว่าหลิวเซิ่งเฟิงไม่ได้มาที่หอเทียนเย่นี่เป็นครั้งแรกเขารีบเอาอัญมณีออกมาสี่เม็ดส่งให้กับเสี่ยวเอ้อเสี่ยวเอ้อเก็บอัญมณีทั้งสี่ไป แล้วก็สั่งผู้คุ้มกันว่า เอาสัตว์พาหนะของแขกไปเก็บที่หอเก็บสัตว์แล้วดูแลให้ดีนะ จากนั้นเสี่ยวเอ้อคนนั้นก็เอาป้ายหมายเลขสีเงินออกมายื่นให้กับหลิวเซิ่งเฟิงแล้วกล่าวว่า ใช้ป้ายหมายเลขนี้จะสามารถนั่งเรือบินระดับอเวจีของหอเทียนเย่ไปที่ตึกจิ้นเทียนได้ ตึกจิ้นเทียนคือตึกที่หอเทียนเย่สร้างขึ้นมาเพื่อกินข้าวลอยอยู่บนอากาศของเมืองอู่ของเขาเทียนหมอห่างจากพื้นดินสี่ร้อยเมตรจำเป็นต้องนั่งเรือบินเพื่อไปที่ตึกจิ้นเทียน เรือบินขั้นอเวจีที่ใช้ต้อนรับแขกนั้นลอยอยู่ในอากาศยาวกว่าสิบเมตรเป็นอาวุธวิเศษระดับเจ็ดและมีจอมยุทธขั้นปฐพีที่แข็งแกร่งเป็นผู้บังคับด้วยตัวเอง จ่ายไปแค่ สี่พัน เหรียญเงินกลับได้รับการต้อนรับจากจอมยุทธขั้นปฐพีคุ้มค่าจริงๆ จางเซาชูกล่าวมาอย่างตื่นเต้น จางโล่เฉินยืนอยู่ด้านบนเรือบินขั้นอเวจีมองไปยังหอจิ้นเทียนที่ลอยอยู่บนอากาศ นั่นเป็นหอกระจกที่มีสามชั้นที่ใต้หอมีค่ายกลขนาดใหญ่กว่าร้อยเมตรลอยอยู่รองรับให้ตึกนั้นลอยอยู่บนอากาศได้ มองจากที่ไกลๆตึกจิ้นเทียนมีหมอกหนาแน่นมีนกกระเรียนสีขาวบินอยู่ราวกับเป็นที่อยู่ของเซียน จากที่ไกลๆยังได้ยินว่า ตึกจิ้นเทียนมีเสียงเพลงดังออกมาเป็นเพลงที่เพราะมากราวกับเป็นเพลงที่ดังมาจากสวรรค์ชั้นที่เก้า ไม่ยอมรับไม่ได้เลยว่าอำนาจของหอเทียนเย่ยิ่งใหญ่มากเพียงแค่ตึกจิ้นเทียนตึกเดียวยังมาถึงอาวุธวิเศษระดับเก้าสามารถพาคนจำนวนหลายร้อยคนลอยอยู่บนท้องฟ้าได้ เรือบินขั้นอเวจีไปจอดที่บันไดหินขั้นแรกของตึกจิ้นเทียน หลิวเซิ่งเฟิงจือซีจางโล่เฉินจางเซ่าชูเดินลงมาจากเรือบินแล้วขึ้นไปบนบันได หญิงสาวหน้าตาสะสวยที่สวมชุดนางในเดินออกมารับพวกเขาเข้าไปในตึกจิ้นเทียนพาไปนั่งที่โต๊ะที่หนึ่งแล้วกล่าวอย่างขอโทษว่า แขกทุกท่านชั้นที่สองและชั้นที่สามของตึกจิ้นเทียนเต็มหมดแล้วพวกท่านเลยต้องกินข้าวกันชั้นที่หนึ่งเท่านั้นแน่นอนว่า ราคาของชั้นที่หนึ่งจะถูกกว่าชั้นที่สองถึงครึ่งหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าคนที่นั่งสูงขึ้นไปฐานะก็ยิ่งสูงราคาก็ต้องจ่ายก็ยิ่งมากตามไปด้วย จางโเฉินแสดงท่าทียังไงก็ได้แล้วหาที่นั่งริมหน้าต่างนั่งลงไปแล้วสังเกตสภาพของหอเทียนเย่หนึ่งชั้นมีที่นั่งของแขกประมาณยี่สิบกว่าตัวส่วนมากล้วนแต่เป็นคนหนุ่มสาวมีทั้งที่ใส่ชุดสวยงามมีทั้งที่ใส่ชุดจอมยุทธทุกๆคนล้วนแต่มีสติสมาธิแจ่มใสแสดงให้เห็นว่าเป็นยอดฝีมือไม่มีใครที่การฝึกฝนต่ำกว่าขั้นลึกลับ ตรงกลางของชั้นที่หนึ่งมีหญิงสาวหน้าตาสวยงามอยู่แปดคนกำลังเต้นรำ หน้าตาของพวกนางสวยงามมากรูปร่างก็เพียบพร้อมผิวขาวราวกับหิมะราวกับเป็นเซียนสาว หลิวเซิ่งเฟิงเห็นจางโอเฉินจ้องมาที่หญิงสาวทั้งแปดคนนั้นที่กำลังเต้นรำเขาขยับไปใกล้จางโอเฉินพลางยิ้มแล้วกล่าวเสียงต่ำว่า พวกนางก็คือกับแก้ม พวกนางล้วนแต่เกิดมาต่ำต้อย และถูกยอดฝีมือของหอเทียนเย่รับมาจากทั้งสามสิบหกประเทศ ตึกจิ้นเทียน ทุกวันล้วนแต่เปลี่ยนหญิงสาวมาไม่ซ้ำกันแปดคน เพื่อให้มาเป็นกับแก้มของจอมยุทธ จางลั่วเฉินถามอย่างแปลกใจว่า อะไรคือกับแก้มเหรอ เฮ้อกับแก้มก็คือคู่นอนไง ทำไม องค์ชายสี่หวั่นไหวเหรอ หลิวเซิ่งเฟิงยิ้มแล้วกล่าวออกมา หญิงสาวที่กำลังเต้นรำอยู่ทั้งแปดคน แต่ละคนล้วนแต่สวยงามมาก มีคนของหอจิ้นเทียนเลือกส่งมาที่เมืองอู่ของเขาเทียนหมอ แน่นอนว่าจางเซาชูหวั่นไหวมาก น้ำลายแทบจะหกลงมาอยู่แล้ว หลิวเซิ่งเฟิงรู้ว่าการเอาใจจางเซาชูก็คือการเอาใจจางลั่วเฉิน แล้วกล่าวต่อว่า อีกสักพักหอจิ้นเทียนก็จะมีการซื้อขายคืนแรกของหญิงสาวแปดคนนั้น ขอแค่ให้ราคาสูงพอ ไม่แน่อาจจะสามารถซื้อหนึ่งในนั้นได้ก็ได้ แน่นอนว่าราคาคืนแรกของพวกนางก็สูงมาก หากไม่ถึงหนึ่งแสนก็ไม่มีทางซื้อได้ จางเซาชูได้ยินราคาที่หลิวเซิ่งเฟิงกล่าว แววตาก็มีเพลิงลุกขึ้นมา แล้วก็ดับหายทันที เธอแพงเกินไปแล้ว ทันใดนั้นแววตาของจางเซาชูก็มองไปที่จางลั่วเฉิน แล้วกล่าวอย่างน่าสงสารว่า น้องเก้า เจ้าต้องช่วยพี่สี่นะ พี่สี่ยังไม่มีแม้แต่ชายาสักคน เจ้าจะใจดำให้พี่สี่ต้องอยู่โดดเดี่ยวจนตายเหรอ ตอนนี้จางลั่วเฉินเหมือนจะไม่ได้ยินที่จางเซาชูกล่าว เขาจ้องไปอีกทางหนึ่ง แล้วเห็นร่างเงาที่คุ้นเคยสองร่าง ไกลออกไป หลินเฉียงอยู่กับหลินหนิงสารและศิษย์สายนอกของโจรหวินไทจงกำลังนั่งอยู่ด้วยกัน พวกเขากำลังดื่มเหล้าและคุยเล่นกันอยู่ พวกเขากำลังคุยเกี่ยวกับเรื่องราวใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้กัน และก็จบแล้วครับกับตอนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเอาละครับจางลั่วเฉินเจอคู่อริ จะมีการท้าตีท้าต่อยกันหรือไม่ เราก็จะไปติดตามมาในตอนหน้านะครับ ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ